สวัสดีครับพี่น้อง YouTube พบกับช่อง Kasem Channel นะครับ เกาะติดข่าวนะครับทั่วไทยนะครับ เสรีพิศุทธ์ลั่นเตรียมน็อกบิ๊กตู่ คาศึกอภิปราย แต่เว้นบิ๊กป้อมเพราะสงสาร แค่นี้ก็เดินไม่ไหวแล้ว ครับที่รัฐสภานะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวทนะครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย กล่าวถึงการร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีในครั้งนี้ว่า ตนไม่อยากอภิปรายเพราะออกทีวีทุกวัน เบื่อแต่ครั้งนี้ในวันมูฮัมหมัด นอมทานะครับอดีตหัวหน้าพรรคประชาชาติบอกว่าในพื้นที่ เขาอยากเห็นมวยคู่ระหว่างเสรีกับประยุทธ์หน่อย ตนเลยร่วมอภิปรายด้วยอยากจะดูว่าน็อกหรือนับก้าว แล้วลุกขึ้นมา เมื่อถามว่าอภิปรายเรื่อง บอลใช่ไหม พลตำรวจเอก เสรีพิศุทธ์กล่าวว่า yes เรื่องบ่อนตนชำนาญจับมาหมดตั้งแต่ยังไม่เป็นผบ.ตร.ก็จับมาหมดแล้ว แล้วที่นายก บอกว่าร้อยนายกก็จับไม่ได้ มันอะไรกัน ไม่จับหรือรับอะไรเขามาอ้าปากก็ดูสิดังนั้นขอให้ ใจเย็นๆไปฟังในวันอภิปรายนะครับ ต่อข้อถามครั้งนี้จะมีหมัดเด็ด จนทำให้เกิดมวยคู่เอกจริงๆหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า ถ้าตนอภิปรายหากไม่หน้าด้านก็ต้องออก ถ้าคนเรามีความรับผิดชอบไม่ต้องให้อภิปรายไปนะครับ ถ้าอภิปรายอย่า หน้าด้านก็แล้วกันนะครับ ถ้าถามย้ำนอกจาก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรี ยังมีนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าต้องพิจารณากันว่าเกี่ยวข้องหรือไม่สงสารพี่ป้อมเหมือนกันนะครับ แล้วแกก็เป็นลมเสียก่อน แค่นี้ก็เดินไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ พลตำรวจ เอกเสรีพิศุทธ์กล่าวนะครับ เมื่อถามว่าการอภิปรายครั้งนี้จะลดเชื่อมั่นและศรัทธาต่อรัฐบาลได้หรือไม่นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่า ชัดเจนแค่นี้ก็หมดศรัทธาแล้ว มีคนมาถามว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ เต็ม10ตนให้3เท่านั้นนะครับแค่นี้ก็ไม่ผ่านแล้ว นะครับครั้งแรกก็ปล้นเขามาแล้วโกงเขามาโดยการเขียนรัฐธรรมนูญ พอมา บริหารประเทศชาติก็หลอกเขาว่าขอเวลาอีกไม่นานนะครับ จะคืนความสุขให้ทุกวัน ทุกวันนี้นะครับประชาชนยังร้องระงมอยู่เลย จะจ่ายเงินทั้งทีก็ผ่านเจ้าสัวแทนที่จะให้เงินเลย ตอนโควิดตอนแรกตอนนำเงินเดือนนะครับ และเบี้ยเลี้ยงไปแจกประชาชน ไม่ต้องผ่านอะไรให้ยุ่งยากเพราะเขาต้องการใช้เงิน ไปใช้ตามที่ต้องการไม่ใช่ให้ไปซื้อมาม่า ซื้อสินค้าของเจ้าสัว จะให้กินมาม่าทุกวันก็เบื่อนะครับ อย่าว่าแต่ประชาชนเลยผมก็เดือดร้อน แต่ไม่เดือดร้อนเท่ากับประชาชน เพราะกิจการรีสอร์ทก็ปิดหมดไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายส่วนพนักงานนะครับส่วนพนักงาน ผมไม่เอาเปรียบจ่ายเงินเดือนเต็มเหมือนเดิมแต่คนตลาดและจะไม่จ่ายให้เลยที่ผมไม่เดือดร้อนเท่าประชาชนเพราะมีเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง ประชุมสสแถมยังมีบำนาญตำรวจ แต่ชาวบ้านเขาไม่มีอะไรเลยนะครับเขาจะเอาอะไรกิน พวกที่มีเงินเดือนแล้วก็ไม่รู้สึกหรอกก็มักง่ายสั่งสั่งสั่งแล้วก็ไม่รับผิดชอบ พลตำรวจเอกพิศุทธ์กล่าวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลดีๆจากข่าวสดนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้กับป๋าเสมด้วยนะครับสวัสดีครับ